สวัสดีค่ะทุกคน หายไปหน้าหายตาไปนาน วันนี้ สาวตาจะมาลอง กิน นี่นะ นี่เป็นใบของว่านรางจืดจ้ะ ถึงเนียนคั้นน้ำมาแล้ว นี่แก้วนะนี่แก้วกาแฟนะจ๊ะ จะมาลองกินจ้ะนี่ อันนี้ไม่เคยกิน เคยกินต้นใช้ดองลาวดองยา นี่ลาว20 บาท ลองกินกันดูนะว่า ถ้ากินเหล้าแล้วถึงมากินเหล้ารางจืดเนี่ย มันจะเมาไหม ลองกันค่ะ เมาไม่เมาต้องมาลองพิสูจน์กันนะจ๊ะ เอ้ย อุ้ย แค่นี้น่าจะพอนะ มดนี่มันมากเกินไป เดี๋ยวถ้าว่ากินมดนี่ถึงเมาหัวทิ่มไม่มีใครพาไปหาหมอนะจ๊ะ นี่จ้ะ ลองกินกันก่อน นี่จ้า มันกินยะนะมันมีกลิ่น เอาเลยนะ กินแล้วเห็นไหม <laughs> คุยกับลูกนี่ ลองกินเลย ถึงก็กินนี่ตามนะ คือเคยกินเหล้ากับยาดองมาแล้วตอนนั้น จึงกินไป2-3 แพ็คทีเดียวเลย ก็ปรากฏว่าเกิดอาการหายใจไม่ออก แล้วก็ เดินไม่รอด หนังก็หนังไม่รอดมันจะเย่แบบนี้เลยรอบนี้ก็เลยมาลองกินดูว่ามันจะมีอาการเหมือนเดิมไหมหรือว่า มัน จะไม่เมานะนี่จ้ะลองกินเลย กลิ่นมันตะแม่งตะแม่งนะทุกคน แต่มันไม่ขม แค่มินเคี้ยว กลิ่นไม่ผ่านเลยไอ้นี่ก็มิ่น ไอ้นี่ก็ ไม่ผ่าน ไม่ควรจะลองกินนะแต่ว่านี่ ตามช่องเลยจ้ะสาวตายสายลงจะมาลองกินดู เดี๋ยวนะจ๊ะนั่งรออีกสักพักดูว่ามันจะมีอาการไหมอีกประมาณสัก5 นาที เดี๋ยวมาลงให้ดูจ้ะ นี่ค่ะทุกคน หลังจากกินผ่านไปแล้ว15 นาทีนะเดี๋ยวมาลองยกขึ้นยืนให้ดูว่าจะมองไหมเดี๋ยวเดินให้ดูนี่นะ นะ กินไปเล็กเดียวนะประมาณแป๊กกว่าๆแล้วก็ตามด้วย ว่านรางจืดสรุปว่าไม่เมานะทุกคนกินได้จ้าดีจริงจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าจะได้ ลองอะไรไม่หมายดูกันจ้า